พ้อกันพี่น้องจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีเด้อสุหม่องสุบ่อนสุผู้สุคนไกลไกล
ให้นั่ง ตีธรรมาสดีๆก่อน
<laughs>
นะพี่น้องตำบักแตง นี่แกงไก่ ใส่ บักอึ ผัดหน่อไม้ใส่ไข่
กับข้าวเหนียว เจ้าก็มี
งาน ที่จริงมันเหมาะกับข้าว เจ้าแต่เขากินกับข้าวเหนียวเลยเหรอวะ
เสียงผู้ใด
หืม
ลวก โอ้ย น้ำเนาะ สดใจกันพี่น้องงั้นบอก
อืม ตักมาลายผลครับ
เปื่อยค่ะเปื่อยนะ
สวัสดีครับ
เขาก็ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ อันนี้ตำใส่มะอึก อึกคนไหม
ได้มาแต่เบิด
หืม
ได้มาสายสัน
ตลาดนัด มันจนหัวสิแตก คนละซ้อน แต่กระส่วนหมด <laughs> กับข้าวสามอย่าง ฝีมือไป
อืม แม่ครัว
ไป มันได้สองอย่างแต่กับเขา
อืม
ข้าวสองอย่างแต่
กับข้าวเช้าเด้อตักมาไว้ กับข้าวเที่ยง
เจ้าตื่นไปหยังแต่เช้าแท้บ่ฮู้เมียเด้อ
อืม
ตื่นมาเห็นแต่ผ้าห่มกองอ่อยๆคนไปสายวันเข้าห้องน้ำ
มันจะ6 โมงเช้า
เอามันไปหยัง
ไป เก็บขยะชายหาด
น้องไก่พี่น้องไก่ยังมาเที่ยวกับมา หม่องพัก อาหาร พร้อม <laughs> ข้าวฮ้อน
อืม ฝีมือดีแท้
มาเด้อจ้ะ ไก่ไก่ พี่น้องอยู่ในต่างประเทศ หลายผู้หลายคน เจอกันแน่บ่เจอกันแน่บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ <coughs> มันคือกรอบดีจังเนาะ
แซ่บอยู่ว่ะ
อืม
งั้นไปออกไปซื้อไข่มาผัดซีอิ๊วซั่น
อืมแซ่บอยู่ครับคือบ่ว่าจั่งซี้
หึ
แซ่บอยู่ยังบ่ คือว่าบ้านนอกจ้ะ
บ่เว้าจั่งซี้บ่แม่นบ่
แซ่บอยู่ครับ
พอกิน
ที่บ้านผู้เฒ่าได้เฮ็ดอัน เงินโควิดนั่นบ่ ช่วยเหลือ
เฮ็ด
ได้ไป
ได้อะ
ได้หลังคาละหมื่นพุ่นจ้ะ
จักเด้อบ่ฮู้กัน
ซื้ออยู่ซื้อกินไปเนาะ <coughs> บ่เห็นไผมากินข้าว
ไปข้างนอกกันหมด
ข้าวเหลืออยู่แล้วเนาะ
เหลือครับ
เหลือก็ฮ้องไปเขาเจ้ากินก็ได้ ตำมันใส่อันนั้นก็ดีเด้นี่ เอิกนี่นะ น้ำพริกกะปิ เป็นฝนตกบ่
หือ
ฝนสิเบอหลายมื้ออยู่ ตกไปแล้วเด้
ว่าสิตกสองมื้อ ตกมื้อเดียว
อันเขาเจ้าเฮ็ด YouTube ใหม่ บัดนี้เฮากดติดตามบ่ได้ มันเป็นเพราะหยัง
บ่รู้ว่า มันให้ใส่ลงชื่อหยังแม่นบ่
ลงชื่อ ลงเบอร์โทรจั่งซี้ ลงอีเมลจ้ะ บัดนี้ก็ แต่ว่าห่าลางช่องก็แตะตัวหนังสือสีแดงติดตามแล้วกระดิ่งเนาะ ค่อยขึ้นอยู่เด้พี่น้อง ช่องใหม่ที่เพิ่นเฮ็ด คือช่องน้องของยายหนิงคือกัน คนอวดกิน ติดตามบ่ได้ แล้วก็ช่องที่เพิ่นนำ ให้เห็นเบิ่งให้แยงกันแหมพี่น้อง ก็เบิ่ง เพิ่นก็เบิ่งเฮา เฮาก็เบิ่งเพิ่นจั่งซี้แหมจ้ะ ความมักเนาะ ของไผของมันคือว่าล่ะ แต่ว่าบางเทื่อ กดติดตาม มันกดบ่ได้ จักก็เป็นจั่งใดเด้ พยายามคือกัน บางคนก็สิว่า คือบ่เบิ่งกันแหน่จั่งซี้เนาะ เบิ่งจ้ะ เบิ่ง แต่ว่าเพียงแต่ว่าบางช่องอะ กดติดตามบ่ได้ ก็พยายามอยู่ จักเป็นแบบใด เพราะยายหนิงก็บ่ได้เก่งอิหยัง เบิ่งกัน ติชมกันพี่น้องจ้ะ มีหยังถูกใจบ่ถูกใจก็บอก พร้อมที่จะปรับปรุง แต่ว่าบางเทื่อคนร้อยพ่อพันแม่เนาะ เฮาก็บ่สามารถเฮ็ดถูกใจได้เบิดทุกคนคือว่าล่ะ บางเทื่อฮักกันอยู่ดีๆ ซังกันก็มีจากสาเหตุหยังก็บ่รู้จัก อยู่ไปกินไป ใช้ชีวิตให้มันคุ้ม ฮู้แต่มื้อเกิดดอก มื้อตายบ่มีไผฮู้ดอก แต่ก็หนีบ่พ้น จักยามใด แต่ก็อยากอยู่ให้มีคุณภาพ มีความสุข อยู่กับครอบครัว อยู่กับคนที่เรารัก พี่น้องจ้า สู้ไป
มันไปกินมาก็อิ่มอ่ะ
อ๋อ ท้องอ่ะ หิวแฮงๆ กินบ่ได้ซ้ำ คือจั่งช่องกบเมืองศรี ยายหนิงพาชิม ก็กำลังใจก็จากพี่จากน้อง มาฮอดมื้อนี้ได้ ก็ย้อนพี่ย้อนน้องพี่น้องจ้า ทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้เฮ็ดใหม่ก็อย่าฟ้าวท้อ สู้ต่อไป สักวันต้องประสบความสำเร็จแน่นอน แซ่บเผ็ด คำก่อน ทั้งกินทั้งเหื่อแตกยางตายออก มันเอาแฮง ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณพี่น้องใกล้พี่น้องไกลสู่หม่องสู่บ่อนล่ะจ้า พี่น้องจ้า ลาพี่ลาน้อง พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ